ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พ่อไว้พ่อถ่ายทอดให้แก่ลูก ให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ขอลูกจงถือว่านั่นคือตัวแทนของพ่อ เพราะว่าชีวิตของพ่อนี่พ่อไม่แน่ใจนัก ว่าจะมีอายุยืนยาวอยู่สักกี่ปี ขอลูกทั้งหลายจงอย่าถือขันธ์ห้าของพ่อนี้เป็นสำคัญ ปฏิปทาใดที่เป็นที่ชอบใจของลูกไม่เคยมีใสลูกจงทำลูกขอลูกทั้งหลายจงถือว่าอภิญญาสมาบัติที่พ่อให้เป็นสมบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานมา ถ้าพ่อตายลงไปเมื่อไรขอลูกจงเข้าใจว่าอภิญญาสมาบัตินี่แหละคือชีวิตของพ่อ ที่อยู่กับใจของลูกอยู่กับกายของลูกตลอดเวลา คิดถึงพ่อเมื่อไรจงคิดถึงอภิญญาสมาบัติที่ลูกได้ แล้วลูกเองก็จะมีความภูมิใจว่าลูกได้อยู่กับพ่อตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก แล้วก็จงรักษาอภิญญาสมาบัติไว้ขณะใดที่ใจของลูกยังรักษาอภิญญาสมาบัติ รักษาปฏิปทาสาธารณประโยชน์ขณะนั้นลูกจงภูมิใจ ว่าพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างกายกายาของพ่อจะสลายไปแต่ที่ว่าใจของพ่อยังอยู่กับใจลูก ลูกจะไปที่ไหนก็ชื่อว่าพ่อไปด้วยช่วยลูกทุกประการ